ฮัลโหลกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEPLAY ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเรา thirty august อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะทางเพจ Official แห่งประเทศไทยนะคะ จริงๆก็แจ้งมาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันได้แล้วนะคะ โพสต์แจ้งล่วงหน้าในการจะปิดตัวเกม LINEPLAY ลงนั่นเองนะคะ ซึ่งแจ้งล่วงหน้าไว้ประมาณ หนึ่ง ปีได้ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เกม LINEPLAY เปิดมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าห้า นะคะ แล้วก็แจ้งปิดตอนปี สองห้าหกหก นะคะ แต่ว่าแจ้งล่วงหน้านะคะ ดังนั้นปิดจริงจะเป็นปี สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะคะ จะรวมเป็น สิบสอง ปีที่เกมเปิดตัวและปิดตัวลงค่ะ ก่อนหน้านี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ติดตามช่องเรานะคะ พอดีลงคลิป ผิดแจ้งข้อมูลผิดไปนะคะ แจ้งผิดเป็นคิดว่าเป็นปีนี้นะคะ แต่ว่าลืมดูพศค่ะ เรียบร้อยเลยแตกนะคะ ก็ คิดว่าจะปิดเดือนนี้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมนะคะ แต่ไม่ใช่นะ ปิดปีหน้าเดือนนี้นะคะ ก็คือเดือนตุลาคมนะคะ สามสิบ ตุลานะคะ ปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ ปีนี้ สองห้าหกหก นะคะ คนละปีกันนะคะ ต้องขออภัยในข้อมูลส่วนตรงนั้นนะคะ ทางเราได้ลบคลิป แรกออกไปแล้วนะคะ อ่าแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปใหม่นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็แจ้งไปแล้วว่าเกมเนี่ยเปิดปีไหนจะปิดปีไหนนะคะ อ่ะในส่วนของเรื่องการจะขาย ไอ ดี เกมซื้อขายเกมต่างๆ ต้องแจ้งก่อนว่ายังพอเล่นได้ด้วยความที่เกมเขาแจ้งไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ว่าจะปิดถือเป็นการใจดีมากๆนะคะ ที่ไม่ปิดกระทันหันนะคะ มีการแจ้งล่วงหน้าบอกผู้เล่นก่อนจะได้เตรียมตัวทันเนาะอย่างน้อยๆหลายๆคนก็เสียไปเป็นหมื่นนะคะ ก็คือเล่นกันให้จุใจไปเลยนะคะ ส่วนใครจะขายโละก็คิดว่าราคาก็ คงจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ สี่สิบ สี่สิบ หกสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือถ้าใครจะโละกว่านี้ก็ตามใจชอบนะคะ แต่ระยะเวลาการเล่นอีกหนึ่งปีมันก็ถือว่าไม่น้อยนะทุกคน เออ ไปเล่นแบบสนุกสนุกกันได้นะ ผู้เล่นก็ก็คงจะเล่นกันมันมีสองทางระหว่างเยอะกว่าเดิมกับน้อยกว่าเดิมนะคะ เยอะกว่าเดิมในที่นี้ก็คือทุกคนรู้แล้วว่าเกมที่ทุกคนเล่นมาเป็นสิบปีเนี่ยมันจะปิดตัวนะคะ กลายเป็นว่าทุกคนอ่ะหันมาโหลดเกมให้ความสนใจเกมนะคะ แล้วกลับมาเล่นทำให้คนเยอะขึ้นนะคะ ส่วนคนน้อยลงก็คือทุกคนรู้แล้วว่าเออเฮ้ยมัน คือแบบเกมจะปิดตัวแล้วอ่ะฉันเล่นไปก็คงแบบไม่มีอะไรแล้วอำลาแล้วปลงแล้วอะไรเงี้ยนะคะ รีบตัดใจดีกว่าอาจจะเป็นตรงนั้นนะคะ ก็จะทำให้คนน้อยลงได้ มันมองในสองมุม หรือ พอเปิดเปิดไปก็อาจจะกลางๆก็ได้ค่ะ พอคนใหม่เข้ามาคนนอกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวียนไปวนมานะคะ อย่างวันที่เกมแจ้งเอ่อแจ้งปิดตัวค่ะ เราลองเข้าไปที่คาเฟ่ดูวันนั้นมีคนอยู่ประมาณไม่ถึงร้อยคนนะคะ ในช่วงเช้านะ แต่ช่วงดึกก็น่าจะเยอะตามปกติแล้วมั้งคะ อ่า ส่วนในคลิปถัดไปนะคะ ก็จะมีคลิปรายละเอียดของ LINEPLAY เป็น อี พี ถัดๆไปต่อให้นะคะ อย่างเช่น ทางช่องนะคะ จะทำคลิปเป็น อี พี ชมเกม LINEPLAY นะคะ ข้อดีของ LINEPLAY ที่ตัวเองได้สัมผัสมานะคะ แล้วก็ข้อเสียของ LINEPLAY ที่ตัวเองได้สัมผัสมานะคะ จนกว่าเกมจะปิดตัวเนี่ย ก็ทำอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็ มีการแบบเอ้ยที่มาที่ไปของกว่าจะมาถึงจุดนี้ LINEPLAY มันให้อะไรกับเราบ้างนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถมีส่วนร่วมในคลิปของช่องเราได้ โดยการที่เม้นเล่าประสบการณ์นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเล่นมากี่ปีแล้ว ไปเจอใครบ้าง เจอเพื่อนกี่คน ได้เพื่อนกี่คน ได้เพื่อนเยอะไหม สนุกหรือเปล่า หารายได้จากเกมนี้ได้เยอะไหมนะคะ ต่างๆ สามารถพิมพ์คุยกันเข้ามาได้นะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแบบวิดีโอประกอบภาพโดยแบบคือเก็บความทรงจำไว้ให้หมดนะคะ เพราะว่าคือเราอะคือถ้าเกมมันปิดตัวไปก็คงหายากแล้วแหละที่จะมาเจออะไรแบบนี้นะคะ ในส่วนของเรื่องเกมปิดตัวนะคะ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ที่อาจจะกลับมาเปิดตัวใหม่ก็ได้นะคะ แค่อาจจะนะคะ เพราะว่า เราไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะแต่คือตามจริงอะ LINEPLAY เหมือนทางแอดมินเขาจะเปลี่ยนมาหลายมือแล้วนะคะ อย่างเช่น อ่าเป็นแอดมินชุดแรกก่อน เปลี่ยนชุดสองชุดสาม จนเริ่มน่าจะเปลี่ยนมาสามเซตมั้งคะไม่แน่ใจนะ เออแล้วก็จะไปเป็นแอดมินที่ชื่อส้มโออะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เริ่มมีการไลฟ์สดพูดคุยกับชาว LINEPLAY มากขึ้นอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดีมากเลยนะคะ อ่าก็ หลักๆก็จะมี คือยังไงอะเราเห็นการเติบโตของเกมตั้งแต่เกมเปิดยันเกมแจ้งปิดทุกคนนึกออกไหม เห็นตั้งแต่มันยังไม่มีไอเทมเอ่อ cast ไอเทมขยับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังในคลิปถัดไปนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างเวลา เกมปิดตัวเนี่ยเราเล่นมานานขนาดเนี้ยเกือบก็คือเกือบทุกปีนะคะ เราเล่นมาเยอะมากนะคะ ถึงจะมีมามาไปไปบ้างนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราเล่นมา ไม่ต่ำกว่าแปดปีนั่นเองนะทุกคน น่าจะต้องมีคนเล่นเยอะกว่าเราแล้วล่ะ ยังไงฝากติดตามคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย